สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้นะฮะมาหาเห็ดนะครับ แต่เจอบางอย่างที่อยู่ในป่านะครับ ทุกคนครับ นี่เลยฮะเต่าทองครับผมนะฮะเต่าทองมาให้โชคถึงที่เลยพร้อมกับมีข้อความนะครับ ปรากฏขึ้นเลยที่หลังเต่านะครับ เขียนถึงคนที่รับด้วยนะครับนะครับ เป็นลักษณะใครเจอจะให้โชคนะครับ ใครเจอจะมีโชคนะครับ เป็นลักษณะเขียนว่าอะระหังนะครับ เหมือนอะระหังนะครับ บ่งบอกถึงข้อความที่เป็นสิริมงคลนะฮะอะระหังนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธประมาณนี้นะครับผมนะฮะจารึกที่หลังเต่านะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่มีมงคลพร้อมกับตัวเลขที่ปรากฏขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมเห็นตัวเลขแล้ว ค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมีแปดสองนะครับสามเจ็ดนะครับ ห้าหกแล้วก็ห้าศูนย์หก หกศูนย์ห้านะครับ ปรากฏขึ้นให้ได้เห็นกันด้วยนะฮะ ลองดูครับตัวเลขสวยงามมากๆเลยทุกคนนะครับ นี่เลย
อะระหัง อาละพุทโธ อิหยัง
ตัวใหญ่คักเนาะ
อืม
ว้ายยากก็ได้
โอ้
อุ้ยเบิ่งเนี่ย
เลขไหมโอ้เลขไหม
เบิ่งเนี่ย
เบิ่งเลขเลขด้วยแม่น้ำ
อุ้ยน่ะ
เบิ่งเลขดู พ่อสอเท่าใดเพิ่นสลักไว้พร้อมนี่นี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่อิหยัง
โทษเด้อโทษเด้อสิไปทาง
อ่ะอ่านดูอ่านดู
เนี่ยจะบ่ต้องเพิ่งไก่
เอาวะสอง ห้าบ่
หึ
ห้าสองบ่
ครับก็ตัวเลขก็นั่งชัดเจนนะครับ หลังจากที่มองไปเมื่อกี้นี้นะฮะ เห็นเพิ่มมาก็จะมีห้าสองแล้วก็ดูอีกทีนึงเหมือนจะเป็นตัวเลขข้างบนอีกนะครับหนึ่งแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่ข้อความที่เขียนนะฮะจะเป็นข้างบนเขียนว่าพุทโธนะครับ พอข้างล่างจะเป็นอรหังนะฮะน่าจะเป็นพุทโธอรหัง หรืออรหังพุทโธนี่แหละนะครับ เป็นการเขียนสลักข้อความที่เป็นสิริมงคลนะครับ คล้ายๆกับเป็นการให้เตือนสติทุกคนที่ได้เห็นเต่านะฮะจะได้มีสตินะครับ นึกถึงคุณพระพุทธเจ้า นึกถึงคุณพระธรรม นึกถึงคุณพระสงฆ์ด้วยนะครับผมนะคำว่าอรหังพุทโธนี้ก็มีความหมายในทางพุทธศาสนาที่เป็นมงคลนะครับ เป็นการกล่าวถึงนะครับองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะครับผมนะฮะมีการสลักชื่อนะครับ เป็นเต่าทองนะฮะปรากฏขึ้นมาเป็นสิริมงคลแก่ผู้พบเห็นด้วยนะครับผมนะฮะขอให้ทุกคนที่กดแชร์คลิปนี้มีแต่ความโชคดีกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเลขนำไปพิจารณาแล้วก็นะครับสมหวังทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุรวยกันทั่วหน้าด้วยครับ